เข้มเข้มเข้ม โอ้โหเรียกมาเลยคันนี้ หยุด หยุดเลย <laughs> เป็นดารารู้เป็นกล้องเลยนะแม่ มันจะกินขนมอีกไหมนะแม่
มันหรอก
สงสัยอยากกินขนม <laughs> แม่เอาขนมให้มันไหม
เออเนี่ยอยาก
นะ เดี๋ยวเข้มรอแป๊บหนึ่งเข้มนั่ง นั่งเลย นั่งเดี๋ยวนี้ ไม่นั่งด้วย
เป็นหมีแพนด้าแหละ
<laughs> เดี๋ยว